สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ผมนะครับดอกรัก <laughs> ผมอาจารย์ดอกรักดอกตะแบกเกสรงามนะครับนะและอีกนามหนึ่งนะครับคือในห้างนะฮะดอกรักสิบศิลป์นะครับนะตอนนี้นะครับเราตั้งค่ายเพลงน้องใหม่กันนะครับ ชื่อ ค่ายสิบศิลป์เรคคอร์ดนะครับนะฮะ ครูเพลงนะครับมีทั้งหมด 10 ท่านด้วยกันนะครับนะฮะมาจากทั่วทุกสารทิศเลยนะครับนะฮะมารวมตัวกันนะครับนะฮะจาก 10 ดวงใจดวงน้อยๆนะครับมาเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ก็เลยตั้งชื่อค่ายเพลงน้องใหม่ว่า10ศิลป์เรคคอร์ดนะครับนะตอนนี้นะครับกำลัง ฝึกนักร้องนะครับนักร้องหญิงนะครับนะฮะนักร้องเบอร์แรกของค่ายเลยนะครับนะฮะชื่อน้องมินตราสิบศิลป์นะครับ ตอนนี้กำลังซ้อมหนักเลยนะฮะเพราะว่าเห็นทางค่ายนะครับนะส่งข่าวมานะครับนะฮะนักร้องเบอร์แรกนะครับ จะเป็นผู้หญิงนะครับ และก็จะเป็นเพลงโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะนะครับนะฮะแล้วเห็นในห้างกระซิบมาบอกว่าชื่อเพลง เอ้ยขนคิงลุกว่างั้นนะฮะชื่อเพลงอะไรแปลกๆดีนะเฮ้ย เอ้ย ใช่ป่าเอ่ยใช่ป่าเอ่ย เอ้ย ขนคิงลุกนะ <laughs> ดอกรักเองก็ท่องไม่ถูกเหมือนกันนะชื่อเพลงนะครับอ่ะยังไงแล้วก็เดี๋ยวคอยติดตามกันแล้วกันนะครับนะฮะถ้าหากว่าโค วิดจางนะฮะก็ประมาณสัก กลางเดือนกุมภาแล้วกันนะครับนะฮะศิลปินเบอร์แรกของค่ายสิบศิลป์เรคคอร์ดนะครับ ก็จะ ยิงดวงดาวดวงแรกของค่ายนะครับ ขึ้นสู่ท้องฟ้านะส่งประกายนะครับนะฮะให้ดังยิ่งกว่าพลุแตกนะครับผมนะฮะยังไงก็คอยติดตามกันแล้วกันนะครับว่าที่อาจารย์ดอกรักพูดนะกับการกระทำนะจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับ ก็สวดมนต์ภาวนานะครับ ขอให้ศิลปินนะเบอร์แรกนะของค่ายสิบศิลป์เรานะ ดังปังปังปังเลยนะครับนะฮะเพราะว่ามีครูเพลง10ท่านด้วยกันนะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะน้องมินมินตรานะครับสิบศิลป์นะครับนะฮะ ตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่ที่ตลาดนัดชนแดนนะครับอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นตลาดนัดเช้าของวันจันทร์นะครับ ทุกวันจันทร์นะครับ เราจะต้องเจอกันตรงนี้นะครับนะยังไงฝากด้วยนะครับ ฝากนักร้องเบอร์ใหม่นะเบอร์แรกของค่ายนะครับนะน้องมินมินตราสิบศิลป์นะครับนะฮะ กับบทเพลงแรกนะครับนะฮะ กึ๋ย กึ๋ย ขนคิงลุกนะครับ ชื่อเพลงก็ยากนะครับ เดี๋ยวคอยฟังดูนะครับ จริงๆแล้วดอกรักอะดอกรักเองจำได้นะครับ แต่ดอกรักอยากแกล้งทำเป็นจำไม่ได้นะ จะให้ท่านนะสนใจนะครับ ติดตามนะครับยังไงแล้วก็ติดตามทางช่อง YouTube ได้นะครับนะฮะช่องสิบศิลป์เรคคอร์ดนะครับนะฮะ ลูกสาวของค่ายสิบศิลป์นะครับ ดูเอากันแล้วกันนะฮะว่าน่ารักขนาดไหนนะครับ ว่าไงคะว่าไงคะ <laughs> นะฮะรอฮะรอนะฮะผมขึ้นยาวเมื่อกี้นี่เองฮะ <laughs> ครับผม ตอนนี้ดอกรักมานั่งขายลอตเตอรี่อยู่ที่ตลาดนัดชนแดนนะครับนะฮะเป็นตลาดนัดทุกวันจันทร์นะฮะนะฮะนะยังไงก็อย่าลืมด้วยนะครับนะฮะแล้วถ้าหากว่า นักร้องนะครับไม่ว่าหญิงหรือชายก็แล้วแต่นะครับในเมื่อเราปั้นนักร้องเบอร์แรกของค่ายแล้วนะครับส่งคลิปเข้ามานะครับเอาเสียงสดๆนะครับเอาเสียงสดๆนะครับร้องเพลงช้าหนึ่งเพลงแล้วก็เพลงไวหนึ่งเพลงนะครับส่งมานะฮะส่งมาที่ เฟซดอกรักเลยนะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ดอกรักนะจะส่งเข้า ทางค่ายสิบศิลป์อีกทีหนึ่งนะครับนะฮะนะถ้าหากว่าชอบรักนะอายุเหรอฮะประมาณ17ถึง20 25นะครับนะเลยไปถึง30ก็ได้นะครับไม่แน่นะฮะถ้าหากว่าอายุมากแต่ว่าเสียงดีแล้วก็บุคลิกดีนะครับนะเป็นกันเองนะฮะ อัธยาศัยดีนะฮะพอที่จะปั้นได้นะฮะเราสิบศิลป์นะครับพร้อมที่จะให้การสนับสนุนนะครับสำหรับนักร้องนะครับที่ใครก็แล้วแต่ที่อยากจะเป็นศิลปินค่ายสิบศิลป์เรคคอร์ดนะครับยังไงฝากด้วยนะครับนะฮะกดติดตามด้วยนะครับ ทางช่องนะครับสิบศิลป์เรคคอร์ดนะครับและก็อย่าลืมนะฮะศิลปินเบอร์แรกของเราเป็นนักร้องสาวนะครับสวยนะอายุอย่างน้อยนะฮะยังไงบทกับบทเพลง ขนคิงลุก <laughs> ชื่อเพลงยากจังเลยนะตอนนี้กำลังยังไม่ได้ท่องชื่อเพลงนะครับนะฮะก็เลย บอกผิดๆเพี้ยนๆนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยหนึ่งถ้าหากว่าเพลงของเรานะฮะ ดังแล้วนะฮะคิดว่าเพลงนี้จะต้องติดหูทุกๆท่านนะครับนะฝากด้วยนะครับนะฮะ สิบศิลป์เรคคอร์ดนะครับค่ายน้องใหม่นะครับขอบคุณครับ